การได้ศึกษาดูงานที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ด้วยนวัตกรรม จิตศึกษา PBL และ PLC การศึกษาไม่ใช่เป็นเพียงกระบวนการการให้ความรู้อย่างเดียวเท่านั้น แต่กระบวนการทางการศึกษาที่ดี ต้องเน้นให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปพัฒนา เพื่อให้ค้นพบศักยภาพของตัวผู้เรียนเอง และสามารถพัฒนาความฉลาดทั้งทางด้านสติปัญญา ทางด้านอารมณ์ และทางด้านสังคม เกิดความสุข ความพอใจ และเป็นพลโลกที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
โรงเรียน คุณนี่เป็นสถานที่เข้าแถวเคารพธงชาติเข้าห้องครับ
ฐานจิตศึกษาและวิชาภาษาไทยอังกฤษคณิตศาสตร์ภาคกลางวันค่ะ
ทำบอดี้สแกน เรียน PBL เข้าแถวกลับบ้านครับ
จากเดิมเด็กนักเรียนจะมีปัญหาในการเรียนก็คือเด็กจะไม่นิ่ง จะเล่นกันในเวลาเรียนและคุยกันเสียงดังนะคะ หลังจากที่เราได้นวัตกรรมจิตศึกษาและ PBL เข้ามา สิ่งที่เห็นได้ชัดในความเจริญงอกงามของเด็กนั้นก็คือ เด็กนิ่งขึ้น เด็กมีสมาธิ เด็กกล้าคิด กล้าแสดงออกและการตอบคำถาม และมีพฤติกรรมในเชิงบวกและเชิงปฏิบัติมากขึ้นค่ะ
การสอน PBL นักเรียนจะต้องได้ลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วก็เจอปัญหา เมื่อเจอปัญหานักเรียนก็จะแก้ปัญหา และสามารถจดจำนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้ดีขึ้นได้
เป็นกิจกรรมที่ active อยู่ตลอดเวลานะครับ เด็ก เด็กได้เรียนรู้แต่ในห้องเรียนนะครับ เห็นแต่ ทฤษฎีแต่ พอเด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง เด็กก็สนุก แล้วทีนี้เด็กก็สามารถจดจำได้เป็นอย่างดีครับ
ครับ PLC นะครับก็ทำให้คุณครูนะครับได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเรียนการสอนร่วมกันครับเดิมทีนะครับเรามีการเจอปัญหานะครับเราก็จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวของเราเองนะครับแต่ตอนนี้เมื่อมี PLC เข้ามาเราก็มาระดมความคิดนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับในการแก้ปัญหาเมื่อได้ความรู้ในวง PLC แล้วเราก็จะไปปรับใช้แล้วก็พัฒนานักเรียนในการเรียนการสอนในห้องเรียนครับ
ได้เห็นความงอกงามของผลงาน ในวง PLC ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการจะไปพัฒนาเด็กๆค่ะ
หนูชอบเรียนวิชาจิตศึกษามากเลยค่ะ เพราะว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆในตอนเช้า คุณครูก็มีคลิปวิดีโอดีๆ มาทุกวัน แล้วก็ได้ข้อคิดกลับไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ผมได้ออกไปสำรวจ ที่ทุ่งนาแล้วพบว่ามีสัตว์อยู่หลายชนิดอย่างเช่น ปู แล้วก็ หอย ปลา บึ้ง แมงป่อง
หนูชอบวิชา PBL มากเลยค่ะ เพราะว่าหนูได้ทำเส้นด้วยตนเองทำอาหารด้วยตนเองค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ออกจากโรงเรียนไปที่ทุ่งนา รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเอง มาโรงเรียนแต่เช้า แล้วก็มาปฏิบัติสถานที่ กิจกรรมในการเรียนการสอนก็กล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ
นักเรียนตั้งใจเรียน นักเรียนมีสมาธิดีขึ้น และนักเรียนก็ภูมิใจในผลงานของตัวเองค่ะ
เด็กน่ารักมากขึ้นค่ะ สนใจที่อยากจะค้นคว้าหาคำตอบด้วยตัวเองค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของนักเรียนนะคะ นักเรียนมีความมุ่งมั่น และก็ตั้งใจทำกล้าคิดกล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตนเอง
พอ จากเขาเรียนอยู่การโรงเรียนบ้านเองนะแต่ก่อนก็ซนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีสมาธิ
โรงเรียนก็ช่วยทำงานบ้าน ทำการบ้านเอง ไม่เหมือนแต่ก่อนต้องคอยบอก
มีสมาธิมากขึ้น ตั้งใจทำการบ้าน ช่วยงานแม่ได้ทุกอย่างเลย